เล่าเรื่องเตือนภัยงานหลอกลวงนะครับซีรีส์ที่ผมจัดทำขึ้นเพื่อเตือนภัยนะครับงานกิจกรรมต่างๆนะครับที่มาในรูปแบบหลากหลายรูปแบบนะครับที่จะ จั่วหัวว่าทำงานง่ายๆรับเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งงานง่ายๆเดี๋ยวนี้มันไม่มีในในโลกขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะนั้นถ้างานที่เข้าข่ายต้องเสียเงินนะครับคือทำงานมันควรจะทำงานแล้วได้เงินแต่ทำงานแล้วเสียเงินเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับซีรีส์วันนี้ episode แรกนะครับงานกดไลค์นะครับซื้อสินค้าทำภารกิจนะครับได้รับเงินค่าคอมมิชชั่นจากจากงานนี้จริงหรือไม่นะครับผมไปเจองานหนึ่งมานะครับเป็นงานพวกกดไลค์นะครับพวกกดไลค์ตามเพจนะครับตาม Shopee ต่างๆนะครับซึ่งแรกๆก็กดไลค์แล้วก็ได้รับเงินนะครับเหมือนเงินทันทีค่าคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กดไลค์แล้วก็หลักการของมันนะวิธีการมันเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังวิธีการมันเนี่ยมันจะ boost นะครับ boost post โพสต์นั้นนะครับโพสต์นั้นจะเด้งไปเลยใครที่กำลังหางานนะครับหรือเคยไปกดไลค์งานประเภทนี้นะครับมันก็จะไป boost ต่อให้คุณเห็นนะครับในหน้าเหล่านั้นพอคุณเห็นแล้วเฮ้ยเออเว้ยงานง่ายๆทำงาน สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้เงินหลักพันนะครับได้เงินหลายร้อยได้เงินหลักพันเนี่ยมันก็น่าสนใจดีนะเป็นงานเสริมอย่างเป็นงานเสริมได้ได้ดีนะครับใครๆก็อยากทำนะครับพอคุณกดอ่าพอคุณกดส่งข้อมูลนะครับหรือ กด ข้อความกด message เนี่ยนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมา เขาจะบอกว่าคุณสนใจงานนี้หรือไม่นะครับถ้าคุณสนบอกคุณ ถ้าคุณบอกว่าสนใจนะครับเขาจะให้ add ไลน์นะครับ add ไลน์เพื่อส่งต่อไปยังอีกทีมหนึ่ง นะครับในการรับเรื่องพอคุณ add ไลน์ไปปุ๊บนะครับแล้วก็คุณติดต่อแจ้งความจำนงแล้วจะจะมาทำงานนี้นะครับอยากได้งานนี้นะครับเขาก็จะ ทดลองนะครับโดยการให้คุณไปกดไลค์นะครับกดไลค์เพจต่างๆสักหนึ่งเพจนะครับและแคปมาให้เขาดูนะครับพอคุณกดไลค์และแคปไปปุ๊บเขาจะบอกว่าอ่ะคุณได้รับเงินแล้ว แต่เขาไม่ได้โอนเงินให้คุณนะเขาบอกเป็นข้อความมาก่อนคุณได้รับเงินละกี่บาทนะครับยี่สิบ สามสิบอุ้ยคุณก็จะบอกเฮ้ยเออแค่นี้ก็ได้เงินแล้วเหรอ เสร็จแล้วเนี่ย step ต่อไปเขาจะพยายามนะครับ ให้คุณสมัคร มันจะมีเว็บไซต์ของเขาเนี่ยแหละเว็บไซต์เดี๋ยวนี้ใครๆก็จด ขึ้นมาได้นะครับง่ายๆนะครับมิจฉาชีพก็ใช้พวกนี้จดขึ้นมาได้ง่ายๆเพราะนั้นเขาก็จะมีเว็บไซต์ของเขา ให้คุณเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวของคุณนะเพื่อสมัครสมาชิก นะครับ พอสมัครสมาชิกปั๊บนะครับ step ต่อไปเขาจะให้เริ่มทำงาน งานมันก็จะแบ่งเป็นภารกิจนะครับ mission ที่หนึ่ง mission ที่สอง mission ที่สาม mission ที่สี่ไปเป็นเลเวลนะครับซึ่งแต่ละเลเวล ก็จะได้รับเงิน นะครับผ่านเลเวลหนึ่งได้รับเงินผ่านเลเวลสองได้รับเงินผ่านเลเวลสามได้รับเงิน แต่นะครับภารกิจของเขาก็จะเป็น พอเข้าสู่การภารกิจเนี่ยเขาก็จะเป็นการ ออกเงินซื้อสินค้าและคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นพร้อมเงิน ต้นคืน นะครับเมื่อจบภารกิจเขาจะบอกอย่างนี้นะวิธีการหลอกล่อของเขาเนี่ย นะครับเขาก็จะ ส่ง นะครับเขาก็จะส่ง ให้คุณกด ซื้อสินค้าในระบบของเขาเนี่ยแหละนะครับกดปุ่มตัวนี้นะครับเพื่อซื้อสินค้าสินค้ามันก็จะราคาน้อยๆก่อนอย่างเช่นราคาสองร้อยบาทอย่างเงี้ย นะครับตัวอย่างนะสองร้อยบาทพอกด ซื้อสินค้ามันก็จะเป็น mockup เว็บไซต์หลอกลวงอะนะพอกดปุ่มปุ๊บ เขาก็จะบอกว่าอ่ะพอกดปุ่มเสร็จแล้วให้โอนเงินมามันก็จะมีบัญชีปกติแล้วถ้าเกิดทำเป็นระบบระเบียบอะไรอย่างเงี้ย ที่มันดูเนียนกว่านี้นะมันก็จะเป็นการตัดระบบเงินเข้าบัญชีอะไรอัตโนมัติอันนี้ไม่ไม่ใช่พวกมิจฉาชีพมันจะใช้วิธีการ ให้เลขบัญชีคุณ และไอ้เลขบัญชีพวกนั้นนะมันเป็นบัญชีม้าด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาเล่าตอนท้ายคลิปนะครับมันก็จะให้เลขบัญชีคุณนะครับคุณก็จะโอนเงินเข้าเลขบัญชีนี้ ไปปุ๊บพอโอนเงินปุ๊บเขาจะให้ส่งสลิปมานะครับแล้วก็แคปว่าคุณได้กดซื้อสินค้าแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะให้ กดซื้อสินค้ากดทำ action ทำไมนะคือโอนเงินนั่นแหละ นะครับพอคุณดำเนินการโอนเงินให้มิจฉาชีพแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกมาเขาก็จะบอกมาแล้วก็บัญชีของคุณนะถ้าคุณไปดูในระบบนะบัญชีของคุณจะขึ้นค่าคอมมิชชั่นพร้อมเงินต้นที่ที่จะคืนคุณแต่มันเป็นเทค เป็นข้อมูลหลอกๆนี่แหละนะครับที่หลอกเราก็จะขึ้นมาแล้วว่าอ๋อคุณผ่านภารกิจที่หนึ่งแล้วคุณได้รับค่าคอมมิชชั่นเท่านี้ละ มาสู่ภารกิจที่สอง มาสู่ภารกิจที่สอง จะได้รับมากขึ้นนะครับแต่ต้องซื้อสินค้ามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน มันก็จะทำไปเรื่อยๆจน ภารกิจที่สามภารกิจที่สี่ถ้าคุณโอนเงินให้มันนะคราวนี้ ปรากฏว่าถ้าคุณเริ่มเฉลียวใจเฮ้ย ทำไมไม่ได้รับเงินสักทีมีแต่เสียเงินคุณทวงถามเขาเขาก็จะบอกว่ายังทำภารกิจไม่เสร็จสิ้น หรือมันจะใช้วิธีการมีคนอื่นรออยู่มีคนที่ทำภารกิจเดียวกับคุณนี่แหละกำลังรออยู่ถ้าคุณไม่โอนเงินไม่นี่นะมันจะทำให้เพื่อนช้าไปด้วยเพื่อนไม่ได้ค่าคอมไปด้วยเป็นการใช้คนอื่นกดดันจริงๆมันก็คือพวกหน้าม้านั่นแหละนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าถ้าคุณไม่ทำภารกิจให้จบ ในเก้าภารกิจ หรือห้าภารกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับคุณจะไม่ได้รับเงิน คืนนะครับ เพราะว่าภารกิจ ไม่เสร็จสิ้นนะครับมันก็จะใช้วิธีการแบบนี้เพื่อหลอกล่อให้คุณโอนเงินไปแล้ว คุณ ในฐานะที่ตกเป็นเหยื่อแล้ว และรู้สึกว่าเสียเงินไปประมาณหนึ่งแล้วเราก็อยากได้เงินคืนนะครับอยากได้เงินทั้งหมดคืน ก็จะ ดิ้นรนที่จะทำภารกิจให้จบเพราะเราเสียเงินไปแล้วตั้งแต่แรก เราหวังจะได้เงินทุกอย่างคืนมาแล้วก็ต้องเชื่อเขาทุกๆเรื่อง นะครับมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่โจรผู้ร้ายเนี่ยมันพยายามมันพยายาม หลอกคุณด้วยวิธีการนั้น เพราะนั้นพอคุณรู้สึก โอ้ยเราเสียไปแล้วอ่ะไม่เป็นไร เสียอีกเหลืออีกแค่สองภารกิจเหลืออีกหนึ่งภารกิจ นะครับ คุณคราวนี้ภารกิจต่อไปมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นจากหลักพันจะกลายเป็นหลักหมื่น นะครับหรือเกือบหมื่น เก้าพัน แปดพัน หรือหมื่นหนึ่งหมื่นสอง นะเพราะภารกิจมันจะเพิ่มเงินขึ้นเรื่อยๆ พอคุณจ่ายภารกิจสุดท้ายไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีภารกิจ เสริมที่เขาเรียกว่าภารกิจพิเศษภารกิจ เพิ่มเติมอะไรเข้ามา ทำให้คุณต้องจ่ายเงินมากขึ้นคราวนี้คุณไม่ไหวแล้วคุณบอกว่าขอถอนเท่านี้ได้ไหม ผมขอถอนทั้งหมดทั้งมวลได้ไหม เงินต้น อะไรพวกนี้คืน เขาก็จะบอกว่า ไม่ได้ค่ะคุณลูกค้า หรือจะใช้วิธีการได้แต่ต้องจ่ายภาษี จ่ายภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสมมุติคุณเสียเงินไปละแสนหนึ่งภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าไหร่ เจ็ดพัน อะไรเงี้ย ต้องจ่ายภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้คืนมา อ่า คราวนี้คุณก็ คุณก็จ่ายภาษีสมมุตินะคุณอยากจะได้เงินแสนหนึ่งคืนแล้วเพราะว่าด้วยความที่มันหลวมตัวมาขนาดนี้แล้ว เราเชื่อเขาหมดอ่ะเขาบอกว่าจะให้จริงให้อะไร คุณก็จะเชื่อเขาหมดคุณก็อยากได้เงินคืน คุณก็จะหลวมตัวถลำลึก จ่ายค่าภาษีเข้าไปอีกโอนเงินไปอีกก้อนหนึ่ง อ่าพอโอนเงินปุ๊บมันก็จะให้ บอกว่ากดถอนได้เลย ไปกดถอนในระบบเลยคุณก็รีบไปกดถอนในระบบ ปุ๊บอ้าวยังไม่ได้สักทีเงินยังไม่โอนเข้าคุณก็จะแชทกลับไปถามมันอีกมันก็จะบอกว่าคุณกดกดถอนเร็วเกินไป ทำให้ ระบบมัน มีปัญหา คุณต้องจ่ายเงิน หรือคุณต้องโอนเงินมาเพื่อปลดล็อก ระบบ นะเพราะระบบมันล็อกคือคุณไปโอนเงินเร็วเกินระบบมันก็เลยล็อกคุณต้องโอนเงินมาเพื่อปลดล็อกระบบอีก เห็นไหม หลักๆกลยุทธ์พวกนี้ มันจะพยายามที่จะโน้มน้าวคุณด้วยวิธีการต่างๆเพื่อให้คุณ ทำภารกิจมันไปเรื่อยๆให้คุณโอนเงินมันไปเรื่อยๆด้วยวิธีการต่างๆพวกนี้มันจะเริ่มจากการตกด้วยเงินจำนวนน้อยแล้วก็เพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเมื่อคุณรู้ตัวอีกทีเนี่ย คุณจะโอนเงินไปประมาณ ภารกิจที่สามภารกิจที่สี่ซึ่งมันจะเป็นหลักพันละ รวมๆกันก็คงเกือบหลายหมื่นละ ซึ่งพอคุณรู้ตัวว่าเฮ้ยมันมันไม่ชอบพามากลแล้วคุณก็อยากได้เงินคืนใช่ไหมพออยากได้เงินคืนเนี่ยคุณก็จะขอร้องมันมันก็พยายามชักแม่น้ำทั้งห้าได้ให้เงินคืนได้แต่ต้องเสียภาษีคุณก็จะคิดว่าเฮ้ยเงินแสนแลกกับเงินไม่กี่พันแต่เราได้ของกลับมา คุณยังคิดอย่างนี้อยู่ไง เพราะว่ามันความรู้สึกว่าคุณอยากได้เงินกลับคืนมามากที่สุดมันก็เลยทำให้ สติสตังที่เราต้องพิจารณาเนี่ยมัน หายไป นะครับแต่พื้นฐานของคนที่โดนหลอกทุกคนเป็นคนที่ไม่รู้แล้วก็อยากมีพื้นฐานที่ดีคืออยากจะหางานทำหรืออยากจะหาอะไรทำแต่ด้วยกลยุทธ์และ จิตวิทยาของเหล่ามิจฉาชีพมันจะใช้จิตวิทยาแบบเนี้ยและทุกๆครั้งที่ บัญชีที่มันส่งมาเนี่ยล้วนเป็นบัญชีม้าพวกนี้มันมืออาชีพมันจะใช้บัญชีม้าแล้วบัญชีแต่ละภารกิจเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันภารกิจแรกใช้อีกบัญชีภารกิจสองใช้อีกบัญชีและบัญชีม้ามันไม่ใช่แค่ทอดเดียวบัญชีม้าเนี่ยมันหลายม้า คือมันเทคนิคของพวกมิจฉาชีพอ่ะ มันจะใช้เทคนิคการ รับจ้างเปิดบัญชีม้านะครับหลายๆทอดแล้ววิธีการโอนมันอ่ะมันจะโอนไปหลายๆทอดเพื่อให้ไม่ให้สาวถึงตัวการได้ นะครับมันก็จะพยายามใช้กลยุทธ์วิธีแบบนั้นแหละ นะครับซึ่งไอ้ บัญชีคนสุดท้ายที่มันจะเบิกเงินออกมามันอาจจะไปเบิกเงินสดที่ไหนสักแห่ง นะครับ ซึ่งไอ้คนที่เบิกเงินสดเผลอๆก็เป็นม้า นะที่ที่มันจ้างไปให้กดเงินสด นะไอ้ม้าตัวนั้นเนี่ยมันก็จะ คือทุกครั้งที่กด เอ ที เอ็ม หรือตู้ที่ไหนเขาจะมีกล้องวงจรปิดไงไอ้พวกนี้มันพยายามหลบซ่อนตัวในเงามืดอยู่แล้วล่ะมันก็จะใช้กลยุทธ์วิธีแบบนั้น นะครับ ซึ่งก็ขอเตือนด้วยนะ ขอเตือนเลยส่วนใหญ่ หลายคนเนี่ยนะครับพอตกเป็นเหยื่อปุ๊บแล้วพอไปแจ้งความกว่าจะสาวไปคือเงินมันไปตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณโอนไปให้มันแล้วล่ะ นะครับพอสาวไปเรื่อยๆสาวไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสจะได้คืนน่ะมันมีน้อยมากนะครับแต่ต้องไปแจ้งความนะเวลาเรา เวลาเรา เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นเนี่ยอย่าด่าตัวเองว่าโง่ อย่าว่าตัวเองว่า ทำไมทำไมอย่าตำหนิตัวเองมันเป็นมันมีโอกาสพลาดได้เสมอนะครับแล้วก็ขอให้เป็นบทเรียนที่สำคัญแล้วก็ กลับมาฟื้นฟูตัวเองได้ใหม่แล้วผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ย นะครับพลาดเนี่ยเพราะโจรมัน หนึ่งฉลาด สองโจรมันมีไหวพริบปฏิภาณมีจิตวิทยาหลอกล่อนะครับมันพยายามหลอกล่อด้วยวิธีทาง นะครับเราก็ ต้องให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนแล้วก็ดำเนินคดีนะครับ ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอย่างน้อยจับไอ้พวกบัญชีม้าเนี่ยแหละนะครับ จะได้สำนึกสักที เพราะว่า บัญชีม้าพวกนี้มันแลกกับเศษเงินนะครับ เพื่อไปเปิดบัญชีแล้วก็ไปให้ใครก็ไม่รู้ นะครับสุดท้ายก็ควรที่จะต้องรับผลจากการกระทำนะครับคือถูกจับดำเนินคดีไปเพราะมันเป็นอาญานะก็ต้องดำเนินคดีพวกบัญชีม้าพวกรับจ้างเปิดบัญชีทั้งหลายทั้งแหล่จะได้เข็ดหลาบจะได้ไม่ไปเปิดบัญชี ไปหลอกชาวบ้านเขาอีกนะครับเอาไปให้มิจฉาชีพหลอกชาวบ้านเขาเนี่ยแหละหลักการมันเป็นอย่างเงี้ยคือ ต่อให้คุณโอนเงินไปเรื่อยๆอ่ะยังไง มันก็ไม่ให้เงินคืน เพราะนั้นเราต้องรู้เร็วกว่านี้นะครับวิธีการ ที่เราจะรู้นะครับว่า ไอ้พวกเนี้ย มันหลอก นะครับมันหลอกหรือมันจริง คือหนึ่ง งานใดก็ตามที่มีการโอนเงินไปก่อน ยกเว้นพวกค้าขายซื้อสินค้ามาขายนะอันนั้นมันก็ต้อง โอนเงินซื้อสินค้ามาขายแต่มันก็มีบาง อันที่เป็นหลอกลวงคือ โอนมัดจำอะไรพวกนี้ไปก็ต้องดูพิจารณาหลายๆเคสหน่อยนะครับ งานพวกนี้ ถ้าเราทำงานเนี่ยมันต้องได้เงิน ถ้าไม่ได้เงินเนี่ยจะทำงานทำไมเพราะฉะนั้นอะไรที่มันดูแปลกๆดูพิลึกพิลั่นนะครับอย่างเช่นการกดไลค์แล้วได้เงินเนี่ย กดซื้อสินค้า แล้วได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะแยะไปหมดเนี่ย มันผิดแปลกนะไอ้ซื้อสินค้าคนอยากซื้อมันก็ ซื้อเองได้นี่สินค้ามันก็ไม่ได้ดูราคาหวือหวานะครับผมไปดู ข้อมูลมาแล้วสินค้ามันก็ธรรมดาทำไมต้องจ่ายค่าคอมให้เราไอ้ใครอยากซื้อก็ซื้อไปได้ จะมาจ่ายค่าคอมให้เราทำไมทำเพื่อ ไงเห็นไหมพอเราสังเกตแล้วเราจะเห็นว่า มันผิดแปลกแล้วมันแบบ หวือหวา สามหวือหวาได้ ค่าคอมภายในสิบนาทีได้เป็นพันเป็นหมื่น มันดูหวือหวาดูแบบ เป็นไปไม่ได้สุดๆเพราะนั้นถ้ามีสิ่งเหล่านี้ให้เอ๊ะไว้ก่อน พยายามเอ๊ะในทุกๆกระบวนการแล้วก็เอาข้อมูลไป search ให้หมด search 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 ไม่เจอไม่ใช่แปลว่าไม่มีนะผมผมเจอเคสของเพื่อนผมเนี่ย เอาชื่อบัญชีไป search เจอในใน Google เออมันก็ไม่เจอ คือมันอาจจะเป็นบัญชีม้าที่เป็นบัญชีใหม่ ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องยังไม่เคยผ่านการกระทำความผิด อันนี้เป็นครั้งแรกของการกระทำความผิดนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เจอข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ตหรือที่ระบบที่เขาเตือนภัยกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับก็ต้องเอ๊ะหน่อยเอ๊ะหน่อยอะไรที่มันได้เว่อร์เวอร์วังวังมันมีในโลกหรือวะเราต้องกลับมาถามว่ามีในโลกหรือเปล่ามันคงไม่มีง่ายๆนะครับผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นเหยื่อนะเพราะนั้นใครเจองานพวกนี้พิมพ์ Google เลยนะผมก็อยากให้คลิปวิดีโอนี้ติดในอันดับ Google ทุกคนจะได้มาฟังหน่อยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยงานมันเป็นในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมนะครับผมไม่ได้หมายถึงงานอื่นๆในลักษณะแบบนี้แต่เป็นงานที่จริงนะงานจริงๆเนี่ยเขาก็คงมีกระบวนการพิสูจน์ว่ามันเป็นงานของจริงอะไรก็ว่าไปนะครับที่มันได้จริงแต่งานที่ผมเจอเนี่ยหลอกลวงล้วนๆไอ้พวกที่มันพิลึกพิลั่นหลอกลวงไอ้พวกเนี้ยหลอกลวงล้วนๆเพราะนั้นพิจารณาให้ดีเอ๊ะเอ๊ะก่อนพยายามเอ๊ะบ่อยๆในทุกๆอย่างนะครับและยังมีอีกหลายงานนะเดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นคลิปและเล่าให้ฟังเลยว่างานลักษณะไหนบ้างใช้คำว่าลักษณะไหนผมจะไม่ชี้หรอกมันเว็บไหนมันเยอะพวกมิจฉาชีพมันพยายามใช้ช่องทางพวกนี้ช่วงโดยเฉพาะช่วงข้าวยากหมากแพงช่วงที่เศรษฐกิจขึ้นขึ้นลงลงคนก็อยากจะจะทำอาชีพเสริมนะครับคนอยากที่จะหาอะไรมาทำเพราะนั้นอะไรที่เขาอยากได้ตังค์นะครับเขาก็ทำหมดนะแต่ทำแล้วอย่าเสียตังค์ในลักษณะพวกงานหลอกลวงพวกนี้เพราะนั้นระวังนะเราอาจจะเป็นตกเป็นเหยื่อง่ายๆเพราะนั้นเสพพยายามเสพสื่อเสพอะไรพวกนี้เยอะๆเราจะได้มีภูมิคุ้มกันเวลาเจออะไรที่แปลกๆเอ๊ะมันได้อย่างนี้จริงเหรอวะเอ๊ะมันได้อย่างนั้นจริงเหรอนะเพราะนั้นเรามันระวังฝากเตือนผมไม่อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยโดนหลอกนะครับอ่ะนี่ก็เป็นคลิปแรกนะยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปเล่าเตือนภัยงานหลอกลวงประเภทไหนนะครับก็เดี๋ยวมาฟังกันต่อนะครับมาฟังกันต่อก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ